สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเดิมครับวันนี้ครับหน้าทางซือแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบมา3คู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากกันสำหรับหน้าทาง YouTube ครับนะก่อนอื่นครับก็มาดูผลงานครับเมื่อวานก่อนครับหน้าทาง YouTube ที่ทางซือแมวได้ให้ไว้3คู่ครับคู่แรกครับนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยครับเป็นบอลคาราบาวครับนะก็เป็นทางด้านของมิดเดิลสโบครับเปิดบ้านพบทางด้านของเชลซีครับคู่นี้ทางซือแมวครับนะก็ให้ต่อที่ทีมเยือนอย่างเชลซีครับที่ราคาที่1ลูกครับจบ90นาทีครับนะทางเชลซีก็แพ้ทางมิดเดิลสโบไปครับที่1-0นะส่วนคู่ที่2ครับที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของฟิออเรนติน่าครับเปิดบ้านพบทางด้านของโบโลญญาครับคู่นี้ครับทางซือแมวก็ให้ต่อที่เจ้าบ้านครับอย่างฟิออเรนติน่าครับที่ราคาที่0.25นะจบ90นาทีครับก็เสมอกันไปครับที่0-0ครับคู่นี้ก็เสียครึ่งหูกันไปครับส่วนคู่ที่3ครับนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของรายการกระชับมิตรทีมชาติครับก็เป็นด้านของทีมชาติญี่ปุ่นครับพบทางด้านของทีมชาติจอร์แดนนะคู่นี้ทางซือแมวครับก็ให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างญี่ปุ่นครับที่ราคาที่3ลูกครับจบ90นาทีทางญี่ปุ่นเอาชนะได้ที่6-1ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับสรุปผลงานครับนะทั้ง3คู่นั่งทาง YouTube ครับก็เข้าวินกินเต็มไป1คู่ครับเสียเต็มไป1คู่กันครับก็เสียครึ่งหูไป1คู่กันครับหากบวกลบไปคำนะก็ยังขาดทุนเล็กน้อยครับก็ต้องขอโทษครับสำหรับ FC นั่งทาง YouTube กันด้วยนะครับ ส่วนด้านของโตเต็ง VP ครับนะที่ทางสแมวได้หยิบไว้จากหน้าทาง YouTube ครับที่ให้ไว้ในกลุ่ม VP กันครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับนะพบทางด้านของจอร์แดนครับคู่นี้ทางสแมวครับนะก็ให้ต่อที่ญี่ปุ่นครับที่ราคาที่3ลูกครับจบ90ทีครับทางญี่ปุ่นนะครับนะเอาชนะได้ที่6-1ครับคู่นี้ครับนะก็กินเต็มคำกันไปครับก็ต้องขอแสดงความดีครับนะกับครอบครัวในกลุ่ม VP กันด้วยครับตอนนี้ตัวเต็ง VP ของทางสแมวครับนะก็บวกกันมาต่อเนื่องครับถึง3วันติดต่อแล้วครับนะสำหรับวันนี้ครับนะใครที่ต้องการดู VP ของทางซือแมวครับว่าตัวเต็ง VP ของทางซือแมวครับนะก็จะหยิบจากคู่ไหนครับนะนั่งทาง YouTube ครับเอาไปทำเป็น VP ครับก็สามารถเข้ามาขอในกลุ่ม VP ได้นะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับสำหรับใครครับนะที่สนใจครับเดี๋ยวทางซือแมวก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ครับนะอยู่ใต้คอมเมนต์ครับก็เป็นด้านของ SCT8899 นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ CAT8899 นะครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาเลยครับหรือใครสแกน QR code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางสแมวก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามให้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่1กันเลยครับก็เป็นด้านของบอลถ้วยนะเป็นบอลคาราบาวครับรอบ4ทีมสุดท้ายครับก็เป็นด้านของลิเวอร์พูลครับเตะไปสนามแอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนฟูแล่มครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้าน Head to Head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดทุกรายการครับทางลิเวอร์พูลเอาชนะได้ที่7ครั้งครับเสมอกันมาที่2ครั้งครับส่วนทางฟูแล่มครับเอาชนะได้แค่1ครั้งครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่3เดือน12ครับที่ผ่านมาก็เป็นด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะได้ที่4-3นะครับมาครับเราก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับว่าเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้4นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันนะ 1นัดที่เสมอครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางอาร์เซนอลไปครับนะที่1-1ครับส่วน4เกมที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของคาราบาวครับ1นัดครับที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเวสต์แฮมได้ครับที่5-1ครับส่วน3นัดที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเอง2นัดครับก็มีบุกชนะทางเบอร์ลี่ครับที่2-0เปิดบ้านเอาชนะทางนิวคาสเซิลครับที่4-2ครับส่วน1เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอล FA ครับที่พวกเขาบุกชนะทางอาร์เซนอลได้ครับที่2-0ส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง4ครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะ ครับเราก็มาดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านของทางลิเวอร์พูลกันบ้างครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้3นะครับแล้วก็เสมอไป2เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดของเราครับที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่2เดือน1ที่ผ่านมาครับที่เขาเปิดบ้านถล่มทางนิวคาสเซิลไปครับที่4-2ส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง2ครั้งก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางลิเวอร์พูลครับค่อนข้างร้อนแรงสุดๆครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ มาครับเราก็มาดูด้านของผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างฟูลแลมครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้2นัดแพ้ไป2นัดครับแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับ1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นทางด้านของรายการคาราบาวครับนะที่พวกเขาเสมอในเวลากับทางเอเวอร์ตันไปครับที่1-1ครับคู่นี้ครับนะต้องต่อเวลาพิเศษครับจนถึงดวลจุดโทษกันครับก็เป็นด้านของฟูลแลมครับนะที่ชนะจุดโทษได้ที่7-6ครับก็เข้ารอบต่อไปมาเจอทางลิเวอร์พูลนะส่วน2เกมที่พวกเขาแพ้ครับก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดครับก็มีเปิดบ้านแพ้ทางเบอร์ลี่ครับที่2-0บุกไปแพ้ทางบอร์นมัธมาครับนะที่3-0ครับส่วน2เกมที่ชนะครับนะก็มีเกมในลีกของเอง1นัดครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางอาร์เซนอลได้ครับนะที่2-1ครับและอีก1นัดที่ชนะครับก็เป็นเกมล่าสุดของบอลครับก็เป็นทางด้านของบอลรายการ FA ครับนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางนอตเทงแฮมได้ครับที่1-0ส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับเขาก็สามารถทำเงินได้2ครั้งก็เสียไปถึง3ครั้งด้วยกันครับส่วนด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนครับของทางฟูลแลมครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยได้ครับเป็นการแพ้ไปถึง4นัดครับแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดของเราครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองนะที่พวกเขาบุกไปแพ้ทางบอร์นมัธมาครับนะที่3-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งแล้วก็เสียไปถึง2ครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางฟูลแลมครับยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงครับผมก็มองว่า 50-50 อยู่นะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับตัวหลักก็มีทางด้านของเตียโก้คันทาร่าครับนะมีทางด้านของสเตฟานบาเซติชครับมีด้านของตินอสซีมิกาครับแล้วก็โจเอลมาทิปนะครับนะที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านของฟูลแลมครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามา2คนครับก็เป็นด้านของอาดามาตาเล่ครับนะกับด้านของทีมริมครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้ง2ทีมครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลครับวันนี้ให้โค้ชอย่างเจเก้นคล็อปครับน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูจะเป็นด้านของอลิซงเบเกอร์ครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์นะครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของโจโกเมสครับคู่สแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของโคนาเต้ครับจับคู่เวอร์จิลฟานไดครับส่วนในกลาง3ตัววันนี้ครับนะจะเป็นด้านของเคอร์ติสโจนนะครับนะมีด้านของวัตลุเอนโดครับอีกคนก็เป็นด้านของโซโบซาไลครับส่วน3กองหน้าวันนี้ครับนะก็มีด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าครับมีดาวินนูเยสครับอีกคนน่าจะเป็นด้านของลุยดิแอสครับก็จะเป็น3ตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างฟูลแลมครับวันนี้ให้โค้ชอย่างมาโกซิวาครับน่าจะจัดบอลมาแบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นด้านของแบนเลโน่ครับส่วนทางด้านของแบ็กโฟร์นะครับนะทางแบ็กขวาเป็นด้านของติโมธีกัสตานนะครับนะทางแบ็กซ้ายครับเป็นด้านของแอนโทนีโรบัตสันครับผู้เซนแบ็กครับนะจะเป็นด้านของโทซินครับจับคู่กับบาสซี่ครับส่วนในกลาง2ตัวครับนะก็เป็นด้านของเจ้าปัญญาครับจับคู่กับแคนนี่ครับส่วนตัวลุก3ตัวนี้ครับก็มีทางด้านของอีโบวีครับมีทางด้านของวิลเลียมครับอีกคนก็จะเป็นด้านของบ๊อบบี้ลีดนะครับนะส่วนกองหน้าตัวเป้านี่ครับน่าจะใช้ด้านของลาอูคิมิเนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเรคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลถึงลูกครึ่งด้วยกันครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่3ลูกครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.39 เท่าครับราคา2ให้ทางฟูลแลมชนะครับอยู่ที่ 6.32 เท่าครับก็ต้องบอกว่าครับนะราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางลิเวอร์พูลจะชนะครับนะสูงเกือบ5เท่าด้วยกันเลยครับ วันนี้ครับนะก็เป็นรอบ4ทีมสุดท้ายครับนะนัดที่1ครับทางลิเวอร์พูลครับนะต้องบุกไปเยือนทางด้านของฟูลแลมอีกทีครับนะวันนี้ทางลิเวอร์พูลครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนหน้าของผลงานของพวกเขาครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างร้อนแรงมากๆครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาไม่แพ้ใครครับแถมเกมในบ้านครับนะก็ไม่แพ้ใครมาถึง5นัดติดต่อครับต้องบอกว่าทางลิเวอร์พูลครับนะเป็นทีมเดียวครับที่ตอนนี้ครับนะยังไม่เคยแพ้ใครเกมในบ้านเลยครับแต่นัดล่าสุดของพวกเราครับนะก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของอาร์เซนอลได้ถึงถิ่นนะครับนะที่2-0ครับผมคิดว่าครับตอนนี้ทางลิเวอร์พูลครับนะอยู่ในช่วงมั่นใจครับนะส่วนด้านของฟูลแลมครับต้องพูดตามตรงครับผลงานชั่วโมงนี้ครับยังดูทุ่มๆดอนๆอยู่ครับแต่ทางด้านของผลงานเกมเยือนของทางฟูลแลมครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างออกทะเลนะครับนะ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาทุกการครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ไปถึง4เกมครับแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยครับผมดูแล้ววันนี้ครับนะทางลิเวอร์พูลครับค่อนข้างได้เปรียบกว่าทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานครับนะเรื่องของการลงทุนครับดูแล้วนี่ครับนะเม็ด1ไม่แน่ครับรอแค่เม็ด2เท่านั้นครับวันนี้ครับขอต่อทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธง นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่2กันนะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนนี้นะครับนะก็เป็นศึกร่วมเมืองครับก็เป็นทางด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอลโคปาโดเลสเปนครับก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับนะเตรียมลงเตะที่สนามกลางกันครับที่ประเทศซาอุครับนะพบกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูด้าน Head to Head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางมาดริดเอาชนะได้ที่4ครั้งครับเสมอกันมาที่4ครั้งครับส่วนทางแอตมาดริดครับเอาชนะได้ที่2ครั้งครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะ ก็เป็นวันที่ 25 เดือน 9 ที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของแอตมาดริดครับนะที่สามารถชนะเรอัลมาดริดได้ที่3-1นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเรอัลมาดริดครับผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง 5 นัดติดต่อครับ 5 นัดที่ชนะครับนะก็มีด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1นัดครับที่เขาบุกชนะทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินได้ครับนะที่3-2ครับส่วน4นัดที่เขาชนะครับนะก็มีเกมลีกของเอง3นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางเบริวครับที่4-1บุกไปชนะทางอาราเบสครับที่1-0แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางมายองกาได้ครับที่1-0ครับส่วน1นัดที่ชนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเราครับก็เป็นด้านของรายการนี้ครับนะในรอบ8ทีมสุดท้ายครับที่พวกเขาสามารถบุกชนะทางด้านของอารันดีนามาได้ครับนะที่3-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง3ครั้งและก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับ มาครับแล้วก็มาดูหน้าของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างแอตมาดริดนะครับนะผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียง2นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยกันครับ1เกมที่เสมอครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางเกตาเฟ่ไปครับนะที่3-3ครับส่วน2เกมที่เขาแพ้ครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองทั้ง2นัดครับก็มีบุกไปแพ้ทางบินเบามาครับนะที่2-0ครับแล้วก็บุกไปแพ้ทางคิโรนามาครับที่4-3ครับส่วน2นัดที่ชนะครับเป็นเกมลีกของเอง1นัดครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางเซบีย่าได้ครับที่1-0ส่วน1นัดที่ชนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็เป็นทางด้านของรายการนี้ครับในรอบ8ทีมสุดท้ายครับที่เขาบุกชนะทางด้านของลูโก้ได้ครับนะที่3-1ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไปถึง3นัดครับแล้วก็เจ๊าไป2นัดด้วยกันครับคู่นี้ครับนะทางซูแมวครับก็จะไม่หยิบสถิติเกมในบ้านของทางมาดริดมาครับนะก็เกมเยือนของทางแอตมาดริดมาครับเนื่องจากทั้งคู่ครับลงเตะกันที่สนามกลางครับวันนี้ก็เป็นรอบ4ทีมสุดท้ายครับนะใครแพ้ก็ตกรอบนะครับส่วนด้านของความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับนะทางเรอัลมาดริดครับพวกเขาก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง4คนครับก็มีด้านของทีโบคูโตครับนะมีด้านของลูคัสบาสเกตครับมีด้านของเอแดมีเตาครับอีกคนก็ด้านของเดวิดอาราบาครับก็เป็น4ตัวหลักของทีมครับนะที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางด้านของแอตมาดริดครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง4คนเหมือนกันครับตัวหลักก็เป็นด้านของมาร์กอสเปาโลครับนะกับทางด้านของวิโตโลครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของแผนการเล่นของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับนะก็ไล่ทางเรอัลมาดริดครับวันนี้ให้โค้ชอย่างคาร์โลอันเชลอตติครับจะบอลมาแบบ 4-3-1-2 ครับผู้รักษาประตูคำนาจะเป็นด้านของลูนินครับส่วนด้านของแบ็กโฟนะครับทางแบ็กซ้ายคำนาเป็นด้านของฟานเพโกกาเซียครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของกาวาคาวครับคู่สแบ็กวันนี้คำนาจะเป็นด้านของเฟร์นันเดสครับจับคู่กับลูดิเกอร์ครับส่วนกลาง3ตัววันนี้ครับก็มีด้านของโทนี่โค้ชครับมีทางด้านของคามาวิงก้าครับอีกคนก็เป็นด้านของบาเวเด้ครับส่วนตัวลูก1ตัวเป็นด้านของจุ๊กเบลลิงแฮมครับส่วนคู่กองหน้าวันนี้ครับนะจะเป็นด้านของวินิซิอุสจูเนียร์ครับจับคู่กับโรดิโก้ครับนะก็จะเป็น2ตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของแอตมาดริดครับเฮดโค้ชอย่างซีเอโมเน่ครับนะน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ 5-3-2 ครับผู้รักษาประตูครับนะจะเป็นด้านของยานโอบักครับส่วนทางด้านของกองหลัง 5 ตัวนี้ครับนะทางขวาสุดครับเป็นด้านของโมลินาครับทางซ้ายสุดครับนะเป็นทางด้านของซามูเอลลิโน่ครับส่วน3เซนแบ็กวันนี้ครับนะจะมีด้านของโคเซ่กิมิเน่ครับนะมีด้านของวิเซลครับนะอีกคนก็เป็นด้านของมาริโอเอโมโซครับส่วนในกลาง3ตัวนี้ครับนะก็มีด้านของมาร์กอสยอรินเต้ครับมีด้านของโกเก้ครับอีกคนก็เป็นด้านของเดอะปอนะส่วนคู่กองหน้าวันนี้ครับจะเป็นด้านของอองตวนกริซมันครับจับคู่กับโมราต้าครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของเรทค่าแฮนดิแคปในวันนี้ครับก็เป็นทางมาดริดนะครับนะเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่ 0.25 ครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา 1 ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 2.06 เท่าครับราคา 2 ให้ทางแอตมาดริดชนะครับอยู่ที่ 3.02 เท่าครับก็จะบอกว่าครับนะเรทราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางเรอัลมาดริดจะชนะครับนะสูงเกือบ1เท่าด้วยกันเลยครับ ดูจากเรทค่าแฮนดิแคปที่เปิดมาครับนะก็ต้องบอกว่าคู่นี้ครับค่อนข้างสูสีกันสุดๆครับแถมเป็นศึกร่วมเมืองด้วยนะวันนี้ครับทั้ง2ทีมก็จะลงเตะกันที่สนามกลางครับที่ประเทศซาอุครับส่วนด้านของผลงานโดยรวมของทั้ง2ทีมครับผมจะมองว่าทางเรอัลมาดริดครับนะจะค่อนข้างคมกว่าครับเพราะ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึง5นัดติดต่อครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง5นัดด้วยกันครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างแอตมาดริดครับนะผมมองว่าครับผลงานชั่วโมงนี้ครับยังดูลุ่มๆดอนๆอยู่ครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยได้เพียง2นัดครับแพ้ไป2นัดแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับ แต่ที่น่าสนใจในวันนี้ครับนะผมมองว่าเรื่องของ Head to Head ครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับนะเจอกัน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางมาดริดครับนะเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับตอนนั้นก็เป็นทางด้านของแอตมาดริดครับเอาชนะได้ที่2ครั้งครับก็เสมอกันมาที่2ครั้งครับทั้งคู่ครับนะที่พบกันครับถ้าเป็นทางด้านของรายการบอลถ้วยนะต้องบอกว่าทางแอตมาดริดครับพวกเขาไม่เคยแพ้ทางเรอัลมาดริดนะเจอกันในบอลถ้วยกับรายการนี้ครับ2นัดหลังสุดนะครับนะก็ทางมาดริดครับก็เสมอทางแอตมาดริดไปที่0-0ครับนัดที่2ก็เสมอกันไปที่1-1ครับก็ต้องบอกว่าครับนะถ้าเป็นบอลถ้วยครับทางแอตมาดริดครับนะค่อนข้างตึงนะครับนะก็ประมาทไม่ได้ครับแต่วันนี้ครับนะก็เป็นรอบ4ทีมสุดท้ายด้วยครับใครแพ้ตกรอบครับผมคิดว่าเกมนี้ครับนะค่อนข้างตึงแน่นอนครับเนื่องจากเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีด้วยครับดูแล้ววันนี้ครับนะขอกัดฟันครับลองมาทางด้านของแอตมาดริดครับที่ราคาที่ครึ่งลูกครับฟันธง นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่3กันนะครับนะก็บินมาที่อิตาลีครับก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอลโคปา อิตาเลียนคัพครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับระหว่างเอซีมิลานครับนะเตะเปิดสนามซานซีโร่ครับต้อนรับการเยือนอตาลันตาครับคู่นี้ครับนะกำการเตะกันช่วงเวลาเที่ยงคืนของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้าน Head to Head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางมิลานครับเอาชนะได้ที่5ครั้งครับเสมอกันมาที่2ครั้งครับส่วนทางอตาลันต้าครับเอาชนะได้ที่3ครั้งครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่10เดือน12ที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของอตาลันต้าครับนะที่เฉือนชนะได้ที่3-2นะครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับนะอย่างเอซีมิลานครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง4นัดครับแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับ1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกไปเสมอทางด้านของซาแลนิตาน่าได้ครับนะที่2-2ครับส่วน4นัดที่ชนะครับนะก็มีด้านของรายการบอลถ้วยครับนะ1นัดครับก็เป็นถ้วยนี้นะที่เขาชนะทางด้านของไกลี่ได้ครับที่4-1ครับและ3นัดที่ชนะครับก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง3นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางเอซีมอนซ่าครับนะที่3-0เปิดบ้านเอาชนะทางซัสโซโลครับนะที่1-0แล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็บุกชนะทางเอมโปลีได้อีกครับที่3-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับเขาสามารถทำเงินได้ถึง3ครั้งจะเอาไป1ครั้งก็เสียไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับ มาครับแล้วก็มาดูหน้าของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านของทาง เอซี มิลานกันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึง4นัดครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดของเราครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านครับก็เป็นทางด้านของรายการนี้นะรอบ16ทีมสุดท้ายครับที่เขาชนะทางไกลี่ได้ครับที่4-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึง2ครั้งก็เจ้าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับก็จะบอกว่าคำนะผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเอซีมิลานครับถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่ครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับหน้าของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างอาตาลันต้าครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้3นัดครับแพ้ไป1นัดแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับ1เกมที่แพ้ครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกไปแพ้ทางโบโลญญามาครับนะที่1-0ครับส่วน3เกมที่ชนะครับก็มีเกมในลีกของตัวเอง2นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางซาแลนิตาน่าที่4-1แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางเลเช่ครับนะที่1-0ครับและ1นัดที่ชนะครับนะก็เป็นด้านของรายการนี้ครับรอบ16ทีมสุดท้ายครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางซัสโซโลได้นะที่3-1ครับส่วน1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นทางด้านของเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกเสมอทางโรม่ามาครับนะที่1-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง3ครั้งแล้วก็เสียไป2ครั้งด้วยกันครับส่วนด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางอาตาลันต้าครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง1นัดครับแพ้ไป2นัดแล้วก็เสมอไป2เกมครับเกมล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกเสมอทางโรม่ามาครับนะที่1-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง2ครั้งแล้วก็เสียไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับก็จะบอกว่าผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางอาตาลันต้าครับก็ถือว่าค่อนข้างดูดีครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงครับผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับส่วนด้านความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง4คนครับตัวหลักๆครับนะก็เป็นหน้าของมาติกเดียวครับนะเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งทีมครับที่มีการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับ และอีกคนนะครับนะก็เป็นด้านของฟิกาโยโทโมริครับนะก็เป็นกองหลังอีกตัวครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างไอตาลันต้าครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามา3คนครับตัวหลักก็เป็นด้านของราฟาเอลโตรอยครับนะที่มีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อครับก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของแผนการเล่นครับของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับทางเอซีมิลานครับนะคาดว่าเฮดโค้ชนะครับนะอย่างสเตฟานโนปิโอลี่ครับน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับที่เขาเอาชนะทางไกลี่ได้นะน่าจะเป็นระบบ 4-3-3 ครับโดยจะมี3กองหน้าเป็นตัวเดิมครับอย่างคริสเตียนโพลิซิตครับมีลูก้ายูวิชครับอีกคนทางด้านของซาก้าตาโอเล่ครับน่าจะเป็น3ตัวนี้ครับนะคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างไอตาลันต้าครับเฮดโค้ชอย่างปิโอโลกัสเปรินีครับน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมเหมือนกันครับในระบบ 3-5-2 ครับเดี๋ยวจะมีคู่กองหน้าเป็นด้านของจาลูก้าสกามาค่าครับนะจับคู่ทางด้านของหลุยโมเลียครับน่าจะเป็น2ตัวนี้ครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางด้านของเอซีมิลานครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ 0.25 ครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลถึงครึ่งลูกด้วยกันครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่2ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 2.16 เท่านะราคา2ให้ทางแอตแลนตาชนะครับอยู่ที่ 3.03 เท่าครับก็จะบอกว่าราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางเอซีมิลานจะชนะนะสูงเกือบ1เท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับพวกเขามีผลงานที่ค่อนข้างดีมากๆครับนะแม้ว่าพวกเขาครับจะเสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนนะครับแต่ว่าขุมกำลังที่เหลือครับนะรวมถึงดาวรุ่งครับกำลังช่วยทีมได้ดีก็ลงตัวสุดๆครับโดยเฉพาะดาวรุ่งอย่างซาก้าเตาเล่ครับนะแนวรุกวัย19ครับที่นัดที่แล้วครับนะก็เพิ่งทำประตูมาได้ล่าสุดครับต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆครับนะสำหรับเด็กคนนี้ครับส่วนด้านของแอตแลนตาครับนะผลงานของพวกเขาครับนะขาดความสม่ำเสมอครับจุดอ่อนคือเกมรุกครับนะที่ยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยครับแต่วันนี้ครับนะพวกเขาครับก็เสียกองหน้าตัวเก่งนะครับนะอย่างอเดโมราคลุกมันนะครับนะไปอีกคนครับแต่ราคาเปิดมาที่ปอแบบนี้ครับนะผมคิดว่าครับนะคู่นี้ครับน่ายืนที่เจ้าบ้านนะครับนะเพราะฟอร์มชั่วโมงนี้ครับนะของทางเอซีมิลานครับค่อนข้างร้อนแรงจริงๆครับแถมพวกเขาครับนะได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองด้วยครับดูแล้ววันนี้ครับขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับที่ราคาที่ 0.25 ครับฟันธง ก็จบไปแล้วครับนะ3คู่ครับที่ทางซูแมวเอามาฝากเพื่อนๆพี่คนครับสำหรับหน้าทาง YouTube นะสำหรับใครครับนะที่อยากได้ตัวเต็ม VP ของทางซูแมวครับว่าวันนี้นะครับนะทางซูแมวจะหยิบคู่ไหนจากหน้าทาง YouTube ครับเอาไปทำเป็น MVP กันครับก็อย่าลืมเข้ามาขอกันนะครับนะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางซูแมวอวยพรขอให้คนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางซูแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ